พุทโธ พุทโธ แล้วก็จะไล่ความคิดชั่วๆความคิดเสียๆกระเด็นกระดอนเรียกว่ากระเจิดกระเจิงไปอย่างนี้ ฝากเป็นฝากตายกับพุทโธอริยอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนได้ไหม เออยืนเดินนั่งนอนไม่ให้ปล่อยจิตถ้าปล่อยปุ๊บมันจะไหลลงทางต่ำเลยจิตของเรานะ ปล่อยปุ๊บไหลลงทางต่ำคือไปปรุงคิดเรื่องชั่วเรื่องเสีย ในชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็ทำไมทำไมแล้วก็ทำไมไม่เข้าใจแล้วเลย มีที่เดียวที่จะได้ประสบพบเจอคือความสุข เออคือความสุข ความสุขที่ปรารถนาอยากได้อยากมีและอยากเป็น พุทโธตัวเดียวเท่านั้นแหละฝากเป็นฝากตายไม่ต้องถามไม่ต้องเรื่องเยอะ เออยืนเดินนั่งพุทโธก็พุทโธให้มันดังๆ ให้มันไปกำลาบให้มันไปกระแทก ให้มันกระทันเสียง สัญญาเก่าสังขารเก่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ แล้วก็จะไล่ความคิดชั่วๆความคิดเสียๆกระเด็นกระดอนเรียกว่ากระเจิดกระเจิงไปอย่างนี้ ให้เหลือแต่อารมณ์แห่งพุทธะพุทโธ พุทโธ อยู่ในใจของเรา